สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Facebook Live ของกรุงเทพธุรกิจนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับ มีนัดกับคุณหมอ อยากมาขอคำปรึกษาหน่อยนะ อย่างตัวผมเองเนี่ยมีอาการปวดหลังนะครับ บางทีนั่งออฟฟิศนานๆ ลุกขึ้นแทบไม่ไหวเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวนี้ต้องมาปรึกษาคุณหมอนะครับว่าอาการแบบนี้เนี่ยเกิดจากอะไร และผมเชื่อว่าหลายท่านเองก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วศูนย์กระดูกและข้อของที่โรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับให้การรักษาอย่างครบวงจรเลย แต่จะมีโรคอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องมาพูดคุยกับคุณหมอกันนะครับ ผมนัดคุณหมอไว้ถึงสามท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกครับนายแพทย์สุชาติฉายเพิ่มศักดิ์นะครับศัลยแพทย์กระดูกและข้อเฉพาะทางข้อเข่าและสะโพกครับ ท่านที่สองนะครับนายแพทย์ชาญวิทย์ทวีรติธรรมศัลยแพทย์กระดูกและข้อเฉพาะทางกระดูกสันหลัง และท่านที่สามนะครับนายแพทย์กิติภูมิโชคจรัสกิจศัลยแพทย์กระดูกและข้อเฉพาะทางเวชศาสตร์การกีฬาสวัสดีทั้งสามท่านนะครับคุณหมอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
วันนี้สอบถามคุณหมอสุชาติก่อนละกันนะครับว่าที่ศูนย์กระดูกและข้อของเรานะครับมีการรักษาโรคอะไรบ้างครับคุณหมอฮะ
กระดูกและข้อของเรามีการรักษา ทางกระดูกหลายๆสาขาแต่วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่สามส่วน
ครับ
ส่วนแรกก็เป็นการรักษาศัลยกรรมกระดูกข้อเทียมนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเกี่ยวกับข้อเทียมบริเวณสะโพกเข่าและก็ไหล่ส่วนส่วนที่สองก็จะเป็นการรักษาผ่าตัดเกี่ยวกับกระดูกสันหลังส่วนส่วนที่สามนะฮะอย่างที่บอกไปก็คือการผ่าตัดสองกล้อง
ครับ
นะครับในโรคที่เกิดจากการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือการทำงานอะไรต่างๆ
ครับ
ทั้งข้อไหล่และก็ข้อเข่าครับ
คือจริงๆแล้วคุณหมอทั้งสามท่านเองก็รักษาเฉพาะทางด้วยเดี๋ยวเราไปเจาะกันกับอาการแต่ละโรคนะแต่ถ้าพูดถึงศูนย์เองนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอฮะ
ในณปัจจุบันโรงพยาบาลหัวเฉียวพัฒนาทั้งส่วนของ บุคลากรและเครื่องมือเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกในห้องนะครับก็ประกอบด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่มาอธิบายและก็ตรวจในการตรวจร่างกายคนไข้ในห้องตรวจ
ครับ
โอ พี ดี
ครับ
ตลอดจนณปัจจุบันเรามีเอ็กซเรย์ทั้งเอ็กซเรย์ทั่วไปและก็เอ็กซเรย์ ซี ที และก็เอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งจะทำให้เราตรวจวินิจฉัย รักษาได้แม่นยำและทันท่วงทีมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ
อันนี้ขออนุญาตนำเรียนเฉพาะในส่วน โอ พี ดี และก็เอ็กซเรย์
ครับ
นะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือในห้องผ่าตัด
ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้องผ่าตัดนะครับโรงพยาบาลหัวเฉียวแล้วนะครับอยากให้คุณหมอช่วยพาไปชมรอบๆหน่อยฮะ
ครับขออนุญาตเชิญตามมาเลยครับ
อันนี้เรากำลังจะไปห้องอะไรครับคุณหมอ
เอ่อเราจะเดินพาทุกท่านไปที่บริเวณพื้นที่ที่ใช้สำหรับการผ่าตัดเชิญเลยครับห้องนี้เป็นประตูนะครับ
เข้ามาด้านในนะครับคุณหมอ
ครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเดินนะครับประกอบด้วยห้องผ่าตัดแปดห้องอันนี้ขออนุญาตไฮไลท์ไปที่ห้องสี่และห้องห้าซึ่งจะเกี่ยวข้องกับศูนย์ทางกระดูกและข้อ
ศูนย์กระดูกและข้อนะครับ
นะครับเราเรียนให้ทราบว่านี่คือซิงค์สำหรับล้างมือนะครับในกรณีที่ศัลยแพทย์หรือผู้ช่วยหรือพยาบาลจะเข้าผ่าตัด
ครับ
ก็จะต้องทำความสะอาดนะครับจะต้องใส่แมสป้องกันสารคัดหลั่งต่างๆซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากการผ่าตัดนะครับตลอดจนเราก็จะต้องล้างมือเราก็สามารถเปิดสังเกตเวลาเราเปิดเนี่ยนะครับมีหลายส่วนเราพยายามหลีกเลี่ยงการใช้มือใช้ขานี่จะสะบัดแล้วก็ล้างหลังจากนั้นชุบแล้วเราก็จะมาผ่านอุปกรณ์ส่วนนี้นะครับเราล้างจนเสร็จ
น้ำยาที่ล้างนี่คืออะไรครับคุณหมอ
ตัวนี้เป็นโพวิดีนนะครับนะครับเวลาจากล้างเนี่ยเราต้องพยายามคีปหรือรักษาส่วนที่ต้องสะอาดที่สุดก็คือมือนะครับให้อยู่อย่างนี้แล้วเราก็ปิด
ครับ ครับ อืม
เวลาเข้าห้องเราก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับแล้วก็เราก็ดันเข้าไปอันนี้เป็นอุปกรณ์ส่องกล้องนะครับซึ่งมีส่วนประกอบหลายส่วน เห็นด้านหน้านี้เป็นเป็นจอ
ครับ
นะซึ่งจะ record จากเลนส์ที่เราผ่าตัดสองกล้องอุปกรณ์ของเราก็จะมีแสงแสงสว่างที่ว่า light source อันนี้คือเลนส์
ครับ
นะครับอันนี้คือกล้อง เวลาฟังก์ชันทำงานเนี่ยนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยตรงนี้จะไปไปต่อกับชีตซึ่งในชีตเนี่ยจะมีอุปกรณ์หุ้มเลนส์แล้วก็มีสายน้ำเวลาเราส่องกล้องเราต้องใส่น้ำเข้าไปในข้อเพื่อให้ข้อถ่างแล้วเราก็จะเสียบทั้ง
ครับ
sleeve ตรงนี้กับเลนส์เข้าไปด้วยกัน
ครับ
แล้วเราก็จะส่องเข้าไปภาพที่เราเห็นจากตรงนี้นะครับก็จะมาปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะครับเวลาเราปรับเราก็จะปรับความชัด จากตรงนี้เห็นไหมจากตรงวงแหวนที่ผมชี้ตรงตรงนี้อุปกรณ์ของเลนส์ส่วนภาพใหญ่ภาพเล็กเราก็ปรับจากนี้เราอยากให้ภาพใหญ่ๆหรือภาพเล็กๆเราก็แล้วแต่
ครับ
แล้วเราก็ใช้เลนส์ส่วนตรงนี้เป็นโพสสำหรับปรับมุมองศาตามที่เราอยากเห็นเช่นเราเห็นอยากเห็นรูปนี้ถ้าเราปรับเราก็ตีลังกามาดูตรงนี้ส่วนนี้อุปกรณ์ติดมอนิเตอร์เครื่อง
ครับ
วัดความดันเครื่องตรวจออกซิเจน sat เครื่องดูชีพจรมีขึ้นไฟฟ้าของหัวใจปรากฏอยู่บนจอนี่เป็นอุปกรณ์เครื่องดมยาสลบ
ครับ
ของทางวิสัญญีแพทย์ครับ
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งห้องนะที่คุณหมอจะพาไปชม
ครับ ใช่ครับห้อง
อีกหนึ่งห้องจะแตกต่างจากห้องนี้ไหมฮะ
ในตัว body ไม่ต่างแต่ accessory ที่อยู่ในต่างกัน
อ่าจะมีเครื่องมือที่น่าสนใจ
accessory ที่ไม่เหมือนกัน ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูกันนะฮะ
โอเคครับเชิญครับ
ครับ คุณหมอครับอีกหนึ่งเครื่องอันนี้น่าสนใจเรียกว่าอะไรครับคุณหมอ
อันนี้เรียกว่าเครื่องเอ็กซเรย์ในห้องผ่าตัดนะครับทางการแพทย์เรียกว่าเครื่อง
ครับ
fluoroscope เครื่องนี้เป็นเอ็กซเรย์กระดูกเพื่ออำนวยให้แพทย์หรือศัลยแพทย์ที่ผ่าตัดเกี่ยวกระดูกเล็งกระดูกดึงกระดูกโดยหลีกเลี่ยงการเปิดแผลโดยตรงบริเวณกระดูกที่หักแล้วใช้เป็นไกด์ในการใส่อุปกรณ์เหล็ก ผ่านเครื่องนี้นะครับเพื่อลดการเปิดแผลเพื่อทำให้การบาดเจ็บของเนื้อเยื่อน้อยลงคนไข้ก็จะได้ผลดีในการฟื้นเร็วสามารถกายภาพได้เร็วกลับบ้านได้เร็วครับเครื่องนี้เวลา
ครับ
ผ่าตัดใช้งานนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะใส่เครื่องป้องกันรังสีซึ่งเครื่องเราประกอบด้วยวัสดุที่เป็นโครงข่ายรูปครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็จะมีเครื่องมอนิเตอร์เป็นจอออกจากภาพที่บันทึกให้เราเห็นในขณะที่เราผ่าตัด
ครับ ครับ
แบบ real time ซึ่งสามารถเอ็กซเรย์ได้ทั้งสองส่วนสองส่วนหมายถึงว่าเป็นเอ็กซเรย์แบบ static เป็นช็อตๆกับการทำภาพต่อเนื่องหรือว่าการถ่ายภาพแบบ
ครับ
continue
ครับ
นะครับอันสองส่วนนี้มันจะได้ประโยชน์มากกว่าเอ็กซเรย์ทั่วๆไปที่เราเอ็กซเรย์ที่แผนกเอ็กซเรย์ด้านล่างครับเบื้องแรกก็จะเป็นเอ็กซเรย์มือนะครับเป็นเอ็กซเรย์มือด้านตรงนะถ้าท่านเห็นก็จะเห็นกระดูกมือ
ครับ
นะเป็นภาพแบบ real time ภาพต่อไปก็เป็นภาพด้านข้างนะครับก็เป็นเห็นไหมฮะเป็นเอ็กซเรย์แบบ real time กดปุ๊บเราก็จะมีภาพปรากฏอยู่ที่จอเลย
ครับ
ในบางครั้งเราต้องการดูภาพที่ละเอียดต่อเนื่องเราก็จะให้ผู้เจ้าหน้าที่เรากดภาพแบบ continue
อันนี้ก็คือ continue เหมือนบันทึกเป็นวิดีโอเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเราก็จะเห็นภาพต่อเนื่องว่าตั้งแต่เราหมุนมือคว่ำมือและแบมือเราก็จะเห็นสภาพกระดูกสามร้อยหกสิบองศาเพื่อการผ่าตัดที่ละเอียดและแม่นยำยิ่งขึ้นครับเครื่องตัวนี้สามารถปรับและเคลื่อนย้ายตั้งแต่แนวตรง
ครับ
แล้วก็สามารถปรับได้ส่วนนี้ถึงเก้าสิบองศาในแนวขึ้นลง
ครับ
นะครับส่วนอีกอันนี้ก็คือในแนวสูงต่ำก็จะมีการปรับนะครับเราสามารถปรับทั้งในแนวดิ่งทั้งแนวขึ้นลงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะสาธิต direction หนึ่งของการเคลื่อนไหวก็คือในแนวเอียงตลบซ้ายและขวาเพื่อไปสร้างภาพหรือดูรายละเอียดของกระดูกได้ทุกองศามากยิ่งขึ้นครับ
ครับ โอ้โหมันก็คือ cover หมดเลยนะคุณหมอ
ครบหมดเลยครับเป็นเครื่องที่ช่วยเหลือศัลยแพทย์ในการผ่าตัดมากมายนะครับเห็นไหมครับเราสามารถหมุนได้หลายทิศหลายทางมากเลยครับตามสิ่งที่เรา
ก็คือตามตำแหน่ง
ตามตำแหน่งเลยครับแล้วก็ดูรายละเอียดของกระดูกได้ดีมาก
ครับ
นะครับมันช่วยในการประเมินสภาพหลังหลักที่เราดึงกระดูกที่หักเข้าที่ว่ากระดูกส่วนนั้นเนี่ย
ครับ
มันสามารถเข้าที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังแล้วเราค่อยเอาเหล็กไปยึดดามให้กระดูกส่วนที่เราดึงเข้าที่
ครับ
ไม่เคลื่อนไหวครับอันนั้นคือประโยชน์นะครับของเครื่องฟลูโรสโคปนะครับในการช่วยพัฒนาศักยภาพในการผ่าตัดเพื่อทำให้คนไข้ปลอดภัยแล้วก็ฟื้นสภาพเร็วยิ่งขึ้นครับ
ปัจจุบันเองคนไข้เยอะไหมครับที่มีอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับกระดูกแล้วก็ข้อครับคุณหมอ
ครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่เราพูดว่า lifespan อายุของคนไทยเรามากขึ้น
ครับ
นะครับกิจกรรมต่างๆก็มากขึ้นแม้โรคที่เข้ามาในส่วนแผนกศัลยกรรมกระดูกนี่เพิ่มขึ้นทุกๆปี
ครับ
นะครับทั้งในส่วนที่รักษาแบบผู้ป่วยนอกทั่วไปหรือผู้ป่วยในตลอดจนในเคสที่ต้องไปผ่าตัดก็เพิ่มขึ้นทุกๆปี
ครับ
นะก็ตั้งแต่โรคที่เกิดจากการใช้งานหรือโรคที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับซึ่งเป็นอุบัติเหตุทางกีฬาหรืออุบัติเหตุทางการจราจรมี ให้เราได้ดูแลและบริการรักษาต่อเนื่องครับ
ครับ มาสอบถามนะครับ อาจารย์หมอชาญวิทย์กันบ้างฮะ ออฟฟิศซินโดรม โอ้โห อันนี้เป็นกันเยอะเลย จริงๆแล้วออฟฟิศซินโดรมมันเกิดจากอะไรฮะ
สำหรับอาการออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นอาการที่เกิดจากการใช้งานที่ผิดปกติ
ครับ ครับ
อย่างเช่นการใช้งานที่ซ้ำๆอย่างเช่นเรานั่งหน้าคอมใช้คอมพิวเตอร์ใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดเป็นระยะเวลานาน
เหมือนแบบผมนั่งทำงานหน้าคอมนานๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับก็คือ
แบบไม่ได้ขยับเลย
ใช่ครับ
ครับ
เป็นการใช้กล้ามเนื้อมัดเดียวกันซ้ำๆกันเป็นระยะเวลานานๆก็ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บหรืออาการที่เมื่อยล้าของกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆเหล่านั้นก็เลยทำให้เกิดอาการปวดคอบ่าไหล่หรือว่าปวดเอวอันนี้ก็คือเป็นอันที่เจอได้บ่อยๆครับ
ครับ ครับ เจอกันบ่อยๆ แล้วจริงๆแล้วอันตรายไหมครับคุณหมอ
ถ้าเกิดว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมจริงๆตัวโรคของมันเนี่ยไม่ได้อันตรายอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะก่อให้เกิดความรำคาญหรือว่า
ครับ
ก่อให้เกิดความลำบากในการทำงานหรือใช้ชีวิตประจำวันต่างๆได้แต่ว่าไอภาวะอาการของโรคออฟฟิศซินโดรมเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะคล้ายกับอาการของโรคอื่นๆอย่างเช่นพวกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่าเป็นพวกโรคกระดูกข้อเสื่อมกระดูกข้อกระดูกสันหลังเสื่อมทับเส้นประสาท
ครับ
โดยโรคดังกล่าวพวกนี้ก็คืออาการระยะเริ่มแรกก็คือจะมาอาการจะมาหาหมอด้วยอาการที่คล้ายๆกันหมด
อาการจะคือจะเบื้องต้นเนี่ยจะคล้ายกันก่อน
ใช่ ใช่
นะฮะ เรามีวิธีการสังเกตอาการในเบื้องต้นยังไงบ้างฮะ ถ้าแบบไม่ใช่ออฟฟิศซินโดรมแล้ว ถ้าอาการมันดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากกว่านั้นนะคุณหมอ
อาการเบื้องต้นของออฟฟิศซินโดรมเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลักษณะของอาการปวดอาอาจจะรบกวนชีวิตประจำวันรบกวนการทำงานบ้างแต่สมมุติว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาตรงส่วนอื่นด้วยอย่างเช่นเป็นหมอนรองกระดูกมันอาจจะมีอาการอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเช่นสมมุติว่าผมปวดเอว
ครับ ครับ ครับ
ออฟฟิศซินโดรมก็อาจจะปวดเอวเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่ามีภาวะหมอนรองกระดูกปลิ้นมากดทับเส้นประสาทอาการปวดหลังอาการปวดเอวก็อาจจะเพิ่มเติมเป็นปวดลงสะโพกปวดลงขา
อา ครับ
หรือบางครั้งบางกรณีอาจจะมีอาการอ่อนแรงร่วมด้วยหรือมีอาการชาร่วมด้วยได้
ครับ คุณหมอครับ หมอนรองกระดูกนี่จริงๆแล้วคือส่วนไหนฮะคุณหมอ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้โมเดลประกอบคำอธิบายนะครับหมอนรองกระดูกก็คือส่วนที่เป็นสีฟ้าๆเขียวๆตรงตรงจุดนี้ครับ
ครับ ครับ
ส่วนเส้นประสาทก็คือจะเป็นตรงบริเวณเส้นสีเหลือง
ครับผม
ถ้าเกิดว่าหมอนรองกระดูกมีปัญหาปลิ้นมากดทับก็คือตรงบริเวณสีเขียวเนี่ย
สีเขียวเนี่ยมาทับเส้นสีเหลือง
มาทับใช่
ฮะ
อาการก็จะมีอาการตามอวัยวะที่ตัวเส้นประสาทไปเลี้ยงก็คือถ้าเป็นตรงเอวก็คือจะเป็นบริเวณขาบริเวณสะโพก
ครับ คืออาการจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรอะที่หมอนรองกระดูกไปทับเส้นประสาท มัน มันเกิดจากภาวะเสี่ยงอะไรหรือเปล่าคุณหมอ
โดยปกติแล้วภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเบื้องต้นเนี่ยก็คือต้องต้องเรียนให้ทราบไว้ก่อนว่าอย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นเกิดจากความเสื่อมของแต่ละบุคคล
ครับ
คือเมื่อเราอายุมากขึ้นหมอนรองกระดูกก็คือจะเสื่อมขึ้นตามอายุซึ่งเป็นเป็นกันทุกคนแต่ว่าอาจจะมีปัจจัยต่างๆมากระตุ้นอย่างเช่นกิจวัตร activity การทำงานการเล่นกีฬาหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่มากระตุ้นให้ตัวหมอนรองกระดูกที่เสื่อมเหล่านี้มีอาการผิดปกติอย่างเช่นปลิ้นออกมากดทับเส้นประสาทก็คืออาจจะมีตัวกระตุ้นมีมีส่วนด้วย
ครับ ก็ถือว่าขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละคนด้วยนะฮะ ดังนั้นเองแนวทางในการรักษาเนี่ย ต้องรักษายังไงต้องผ่าตัดไหมฮะ
ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยการรักษาเบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นการรักษาแบบด้วยวิธีไม่ผ่าตัดไว้ก่อน
ครับ ครับ
ก็คืออาจจะให้คนไข้ปรับกิจวัตรประจำวันอาจจะต้องสังเกตตัวเองนิดนึงว่ามีกิจวัตรอะไรที่ทำให้กระตุ้นให้มีอาการปวดเยอะขึ้นมีอาการชาเยอะขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราพอจะทราบกิจวัตรที่เป็นตัวกระตุ้นเหล่านั้นอาจจะหลีกเลี่ยงก็จะทำให้อาการต่างๆเราดีขึ้นได้นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นการรักษาโดยการให้ยา
ครับ
หรือว่าการรักษาโดยการทำกายภาพบำบัดหลังจากที่เรารักษาเบื้องต้นมาจนจนระยะหนึ่งแล้วถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นหรือว่ามีอาการมากขึ้นอันนี้ค่อยจะมาพิจารณาต่อไปพิจารณาตรวจเพิ่มเติมถัดไปว่าจะต้องทำการผ่าตัดหรือไม่
ครับ จริงๆแล้วโรคที่เกิดจากกระดูกสันหลังเนี่ยมันมีอะไรอีกไหมครับคุณหมอ
นอกจากออฟฟิศซินโดรมนอกจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็จะมีเป็นพวกกระดูกสันหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาท
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นภาวะที่เจอได้บ่อยในภาวะคนไข้ที่สูงอายุหน่อย
จะเจอในกลุ่มของผู้สูงอายุ
ครับผม ใช่ครับ
ค่อนข้างเยอะนะแล้วอย่างเหมือนอาการมือชาเท้าชาเองจริงๆแล้วมันเกี่ยวอะไรกันด้วยไหมครับคุณหมอ
ครับ โดยตัวอาการของมันแล้วเนี่ยเป็นอาการที่ไม่เฉพาะเจาะจงคือสามารถเกิดจากสาเหตุได้หลายอย่างแต่ว่าสาเหตุหลักๆก็คือเกิดจากเส้นประสาทส่วนจะเป็นเส้นประสาทที่ระดับไหนนั้นอาจถ้าเกิดเป็นที่ชาที่มือ
ครับ อืม
ก็อาจจะเป็นเส้นประสาทส่วนบริเวณตรงมือตรงข้อมือถูกพังผืดกดทับก็เป็นได้หรือว่าจริงๆ
ครับ อ๋อมันเกิดจากพังผืดกดทับเส้นประสาท
ได้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการชามือได้หรือในบางกรณีจริงๆแล้วความผิดปกติไม่ได้อยู่ที่มือแต่ว่าความผิดปกติอาจจะอยู่ที่ตรงกระดูกคอหมอนรองกระดูกที่บริเวณคอทับเส้นประสาทพอทับเส้นประสาทปุ๊บทำให้บริเวณที่เส้นประสาทเหล่านั้นมาเลี้ยงซึ่งก็คือแขนหรือว่ามือเกิดอาการชาได้
เหรอฮะ ครับ ครับ แล้วแต่ว่าเราอาการจะเกิดจากตรงไหนนะฮะอาจจะจริงๆแล้วเนี่ยอาการที่เกิดจากการบาดเจ็บเกี่ยวกับกระดูกเองนักกีฬาเองก็เป็นกันเยอะนะคุณหมอกิติภูมิมีนักกีฬาหรือว่าคนที่เล่นกีฬาบาดเจ็บมารักษาเยอะไหมฮะที่ศูนย์กระดูกและข้อของเรา
ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับครับผมก็เพราะว่าปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าการเล่นกีฬาในบ้านเราเนี่ยมันบูมมากขึ้น
ครับ ครับ
การบาดเจ็บของการเล่นกีฬาเนี่ยมันก็มีส่วนใหญ่จะมีสองแบบคือหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือเล่นมากไปนะครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่า overuse syndrome ก็อย่างเช่นเราเดิมวิ่งแค่ห้าโลอาจจะไปวิ่งเป็นสองเท่าเนี่ยร่างกายมันก็ใช้กล้ามเนื้อหนักเกินไปมันก็อาจจะมีการปวดเมื่อยเมื่อยล้า
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากขึ้นสองก็คือเป็นการบาดเจ็บแบบเฉียบพลัน
อุบัติเหตุไหมครับพวกนี้
อุบัติก็คล้ายๆจะเป็นอุบัติเหตุอย่างเช่นเอ่ออาจจะเป็นที่พบบ่อยอย่างเช่นเล่นฟุตบอลแล้วมีอาการเข่าบิด
ครับ
อย่างเช่นอาจจะโดนปะทะหรือว่ามีการลื่นหรืออะไรก็ตามใช่ครับซึ่งพวกนี้มันก็จะเรียกว่า
แอคแท็กกันแรงๆอย่างนี้นะฮะ
acute injury
ครับ
ครับผมซึ่งหลักๆนี่ก็จะเป็นสองอย่างครับ
คุณหมอฮะส่วนใหญ่ที่มารักษาอาการนี้เป็นอะไรบ้างฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ย
เอ็นฉีกไหมผมผมเห็นเป็นกันบ่อยนักบอลเตะบอลเวลาแล้วเอ็นฉีก
เอ่อ ครับ ครับคำว่าเอ็นฉีกส่วนใหญ่ในนักบอลที่รุนแรงเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นเอ่อเอ็นไขว้หน้าเอ็น
ตรงไหนฮะคุณหมอ
เอ็นไขว้หน้าเนี่ยก็คือจะเป็นเอ็นที่อยู่ในข้อเข่านะครับ ทำหน้าที่เพิ่มความมั่นคงให้กับข้อเข่า
ครับ
นะครับเอ่อจริงๆเอ็นข้อเข่าเราเนี่ยมันมีหลายอันแต่ที่พบบ่อยสุดเนี่ยก็จะเป็นเอ็นไขว้หน้าส่วนอันที่พบได้บ่อยรองลงมาก็อาจจะเป็นหมอนรองกระดูกนะครับหมอนรองกระดูกผิวข้อเนี่ยก็มีการฉีก
ครับ
บางทีคนที่บาดเจ็บจากการเล่นกีฬาก็อาจจะเป็นทั้งสองอย่างร่วมกันเลยก็ได้ คือเป็นทั้งเอ็นไขว้หน้าหรือและหมอนรองกระดูก
ครับ ดังนั้นเองถ้าคนไข้มีอาการแบบนี้เนี่ยการรักษานี่ต้องเป็นไงฮะ
การรักษาเนี่ยคือถ้าสมมติว่าตอนเล่นกีฬานะมีบาดเจ็บเฉียบพลันเราก็มักจะแนะนำให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ครับโดยโดยการเราก็คงต้องหยุดเล่นก่อนนะครับแล้วก็อาจจะใช้การประคบเย็นครับ
ครับ เอาน้ำแข็งมาประคบก่อนได้ไหมฮะ
ครับเอาเป็นน้ำแข็งหรือว่าเจลเย็นก็ได้ครับประคบเย็นเพื่อลดบวม
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงไหนที่มีอาการบวมเนี่ยเราก็ใช้การพันผ้ายืดแล้วก็ให้ไม่ไม่ขยับนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็นการยกบริเวณ ตรงที่บาดเจ็บสูงอย่างเช่นยกขาสูง
อืมทำไมต้องยกขาสูงฮะ
ยกขาสูงเพื่อลดบวมครับลดบวมตรงไหนที่มีการบาดเจ็บเนี่ยจะมีอาการบวมเนื่องจากเลือดออกอย่างเช่นบริเวณข้อเข่าก็เลือดออกในข้อเข่า
ครับ ครับ
ครับเราก็ต้องยกขาสูงเพื่อลดบวม
ครับ
และอาการเจ็บมันจะดีขึ้นครับ
อันนี้คือเบื้องต้น
อันนี้คือเบื้องต้น
แล้วถ้ามาหาคุณหมอเอง
คือถ้าหลังจากที่ทำเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันไม่ดีขึ้นหรือดีขึ้นไม่ชัดเจนเนี่ย
มันยังไม่ดีขึ้น ครับ
การมาตรวจเนี่ยเราก็จะ ดูจากประวัติก่อนว่าปวดเยอะปวดน้อยแล้วก็ใช้การตรวจร่างกาย ดูว่ามีการบาดเจ็บตรงไหนของข้อเข่านะครับอย่างเช่นถ้าเป็นการบาดเจ็บของเอ็นไขว้หน้าเราก็อาจจะตรวจได้ว่าเข่ามันมีการหลวมขึ้น
ครับ
หรือ activity ในชีวิตประจำวันมันรู้สึกเข่าไม่มั่นคงอันนี้นะครับ
มันจะเป็นอาการยังไงคุณหมอเข่าหลวมเหมือนแบบ
มันจะเป็นอาการเหมือนตอนที่เราวิ่งเปลี่ยนทิศทางหรือว่าเลี้ยวเนี่ยมันจะรู้สึกขามันทรุดลงไปครับผมมันจะเป็นอาการจำเพาะหรือว่าถ้าเป็นที่หมอนรองอาจจะมีอาการเวลางอเข่ามากๆหรือเดินขึ้นลงบันไดจะมีอาการปวดมากกว่าปกตินะครับ
ครับ ครับผมเหมือนน้ำหนักมันก็ไปไปลงตรงนั้นด้วยนะฮะ
มันก็ มีมีโหลดใช่ครับก็ส่วนใหญ่เราก็จะตรวจโดยการเอ็กซเรย์ธรรมดาก่อนเนี่ยแหละครับ
ครับ
แต่ถ้าเอ็กซเรย์ธรรมดาเนี่ยไม่มีการผิดปกติของกระดูกโดยทั่วไปเนี่ย เราก็ใช้การตรวจที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ ไอ
ครับ
ก็เป็นเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่โรงพยาบาลเราก็มีก็มันก็จะเห็น
ครับ
เนื้อเยื่อในเข่าเกือบทั้งหมดนะครับกระดูกอ่อนผิวข้อหมอนรองกระดูกแล้วก็เอ็นไขว้หน้าไขว้หลังเอ็นด้านข้างครับก็จะรู้ว่ามีการบาดเจ็บรุนแรงมากน้อยขนาดไหน
ครับ ครับผม ทานยาอย่างเดียวหายไหมฮะ
ถ้าเป็นเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดทานยาเนี่ยมันจะไม่สามารถทำให้เอ็นมันต่อกลับไปได้แต่มันก็อาจจะลดอาการปวด
ครับ
ส่วนถามว่าจำเป็นต้องผ่าตัดไหมก็หลักๆก็จะดูที่ activity ของคนไข้ ถ้าอยากกลับไปเล่นกีฬาได้เหมือนเดิมก็มักมักจะต้อง
อาจจะต้องผ่าตัด
ผ่าตัดใช่ครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่อายุเยอะแล้ว แล้วก็ชีวิตประจำวันไม่ได้เล่นกีฬาอะไรนะครับ
ครับ
เราก็อาจจะใช้การรักษาแบบประคับประคองก็เป็นได้ครับ
คุณหมอคะนอกจากที่หัวเข่าที่เป็นกันกันบ่อยๆแล้ว หัวไหล่เอง
ครับ
ก็เป็นเยอะเหมือนกัน
ครับ
นักกีฬาบางคนตีเทนนิสเอง
ครับ
อาการเขาจะเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
คืออาการทางไหล่ของนักกีฬาเนี่ยก็จะเป็นอาการเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นอาการเอ็นไหล่อักเสบ
ครับ
ครับผม ซึ่งมันก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถ้าเป็นเอ็นไหล่อักเสบมักจะเกิดจาก overuse ก็คือมีการใช้งานมากเกินไป
ใช้งานมากเกินไปบางทีลงน้ำหนักเยอะเกินนะฮะ
ใช่ ใช่หรือว่าบางทีการตอนที่เราไปเริ่มตีเนี่ยเรามีการวอร์มไม่เพียงพอไปตีหนักตั้งแต่แรกยังไม่ได้มีการวอร์มมันก็จะทำให้กระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันตึงขึ้นมา
ครับ ร่างกายยังไม่ยืดหยุ่นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
งั้นแปลว่าจะออกกำลังกายควรวอร์มก่อนอย่าเพิ่งหักโหมเลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะการรักษาเองเหมือนที่หัวเข่าไหมฮะ
เอ่อคือการรักษาเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่มันก็จะคล้ายๆกัน ก็คือมันก็ต้องลดการใช้งานก่อน
ครับ
ครับผม คือโรคของการปวดไหล่เนี่ยมันก็มีตั้งแต่ในนักกีฬาหรือว่าในคนที่มีอายุมากขึ้น อาจจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีขึ้นไป อันนี้เป็นอีกกลุ่มโรคหนึ่ง อีกกลุ่มอาการหนึ่ง อย่างเช่นเอ่อคนที่มีเอ็นไหล่อักเสบในอายุมากขึ้นหรือว่าคนที่มีไหล่ติดนะครับ
ครับคือคือฟังดูแล้วจากคุณหมอแต่ละท่านแปลว่ายิ่งผู้สูงอายุเองก็มีโอกาสที่จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคที่เกี่ยวกับกระดูกและข้อมากขึ้นไหมครับคุณหมอสุชาตินะ
ก็อยากเรียนให้ทราบว่าในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เจอบ่อยในปัจจุบันก็เป็นภาวะของกระดูกข้อเสื่อมนะฮะซึ่งในเมืองไทยบริเวณที่เสื่อมเยอะก็คือข้อเข่า
ครับ ครับ ครับ
นะครับรองมาก็อาจจะเป็นข้อสะโพกนะครับที่เจอมากหรือน้อยหน่อยลงมาหน่อยก็เป็นข้อไหล่โรคข้อเสื่อมเป็นโรคของกระดูกอ่อนนะครับทำให้เกิดการบาดเจ็บทำให้กระดูกอ่อนมันสึกขาดความสมบูรณ์ตลอดจนน้ำเลี้ยงไขข้อที่น้อยลง
ครับ
นะทำให้เกิดการเสียดสีสะสม แล้วเวลามันเกิดความเสียดสีสะสมมันก็จะทำให้เยื่อหุ้มข้อมันอักเสบและบวมใช้ไปนานๆก็จะเกิดจากการเสียดสีที่ไม่สมดุลทำให้ขาเริ่มโก่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะโก่งเข้าในประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์โก่งออกนอกประมาณสัก
ครับ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสาเหตุหลักๆเกิดได้หลายๆเรื่องหลายๆราวตั้งแต่อายุเพศน้ำหนักโรคประจำตัวการใช้ยาตลอดจนการบาดเจ็บอย่างที่อาจารย์กิตติภูมิบอกนะครับถ้ามีการบาดเจ็บและไม่รักษาหรือรักษาไม่ถูกวิธีก็จะไปส่งผลระยะยาวทำให้เกิดกระดูกข้อเข่าเสื่อม
ครับ
เร็วขึ้นและง่ายขึ้นนะครับส่วนอาการนำนะก็อยากให้คนไข้คอยสังเกตว่าถ้าเราเริ่มมีการยากลำบากในการใช้งานเช่นการใส่ถุงเท้าการเปลี่ยนอิริยาบถนะครับการขึ้นลงบันไดเช่นการลุกจากท่านั่งมาท่ายืนแล้วเดินทันทีไม่ได้นะครับหรือว่าลุกออกจากรถในขณะที่นั่งรถไปนานๆลำบากการนี้ก็จะเป็นอาการนำว่าผิวกระดูกเริ่มไม่แข็งแรงนะครับอาการเหล่านี้จะไปส่งผลให้คุณภาพชีวิต
ครับ
ในการดำรงอยู่มัน ยากลำบากขึ้น
ครับ
นะครับส่วนแนวทางในการรักษาอย่างที่บอกนะครับหลักๆก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือรักษาแบบอนุรักษ์กับการผ่าตัดการรักษาแบบอนุรักษ์ก็คือต้องมีความเข้าใจโรค
ครับ
ว่าโรคของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรอาการมันคืออะไรนะครับเราก็ต้องทานยานะครับซึ่งก็จะมีส่วนทั้งยาบำรุงกับยารักษาอาการส่วนที่เป็นส่วนที่สองซึ่งผมคิดว่าเป็นส่วนสำคัญก็คือการป้องกันปัจจัยเสี่ยงนะครับตั้งแต่การลดน้ำหนักนะครับการหลีกเลี่ยงการใช้งานลักษณะยกหนักขึ้นลงกระไดบ่อย
ครับ
งอเข่าเยอะนะครับตลอดจนสิ่งที่ต้องกระตุ้นให้คนไข้ทำคือการบริหาร การบริหารก็คือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบๆเข่านะครับตลอดจนอาจจะให้ออกกำลังกายที่เหมาะกับโรคเช่นการเดินในน้ำการว่ายน้ำเพื่อเสริมสร้างให้เกิดการเคลื่อนไหวแล้วมีแรงไปกระทำต่อข้อน้อย
ครับ
การบาดเจ็บเหล่านี้มันก็จะน้อยลงนะครับแต่ถ้าเราทำทุกอย่างที่พูดไปแล้วนะครับโรคมันพัฒนาการไปมากขึ้น
ครับ
นะครับทั้งอาการไม่ดีขึ้นหรือเอ็กซเรย์เราเห็นภาพของการเสื่อมสภาพรุนแรงขึ้นนะครับเราก็จะพิจารณาผ่าตัดส่วนการพิจารณาผ่าตัดก็มีหลายรูปแบบนะครับยกตัวอย่างในเข่าเราก็จะเริ่มจากผ่าตัดแบบไม่มากก็คือการส่องกล้อง
ครับ ครับ
นะครับเข้าไปล้างข้อเข่าไปเจียกระดูกข้อเข่าให้เรียบนะครับแล้วก็ไปกระตุ้นการสร้างกระดูกบางส่วนที่ฐานกระดูกข้อเข่าส่วนการรักษาอันที่สองที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการเบี่ยงกระดูกคำว่าเบี่ยงกระดูกหมายความว่าถ้าคนไข้ข้อเข่าเสื่อมมีการโก่งงอเข้าในเราก็จะไปตัดกระดูกเพื่อเบี่ยงกระดูกออกไปทางด้านนอกเพื่อให้ตำแหน่งของข้อต่อที่ยังพอรับแรงได้มารับแรงแทนข้อต่อที่เริ่มเสื่อมสภาพไปมากแล้วในการเบี่ยงกระดูกจะต้องเอาเหล็กเข้าไปยึดดามนะครับแล้วร้อยกระดูกติด
ครับ ครับ ครับ
ข้อเข่าก็จะบรรเทาดีขึ้นสุดท้ายแล้วเป็นการรักษาอันที่สามก็คือการผ่าตัดข้อเทียมซึ่งปัจจุบันการผ่าข้อเทียมก็มีตั้งแต่ผ่าบางส่วนกับผ่าทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นภาพจำลองของการผ่าตัดนะครับขออนุญาตอธิบายอันนี้ก็เป็นข้อเทียมนะครับข้อเทียมก็จะประกอบด้วยข้อต่อของปลายกระดูกต้นขากับส่วนต้นของกระดูกหน้าแข้งส่วนบนก็จะเป็นโลหะที่เป็นโคบอลต์โครมส่วนล่างก็จะเป็นไทเทเนียม
อา อันนี้คือ ครับ ครับ
ส่วนตรงกลางที่เป็นพลาสติกนะครับซึ่งทนทานกับสภาวะของการใช้งานและเคลื่อนไหวนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบข้อเข่าเทียมทำหน้าที่ทำให้ผิวเรียบ
ครับ
และขาตรงงานของเราก็คือต้องไปตัดทำให้ผิวที่มันอักเสบออกกระดูกหินปูนถ้ามันมีนูนหนาเข้าออก
ครับ
กระดูกที่เอียงเราก็จะตัดโดยการ correct หรือแก้ไขการเอียงตัวไปในตัววัตถุประสงค์หลักในการรักษาข้อเทียมก็คือต้องการให้ข้อเรียบมั่นคงแข็งแรงและเคลื่อนไหวดี
ครับเปลี่ยนแล้วอยู่ได้นานไหมคุณหมอ
ครับ ก็โดยค่าเฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีแต่ก็ต้องแนะนำว่าข้อเทียมเป็นอะไหล่รถยนต์ครับ
ครับ
ไม่มีเลือดไปเลี้ยงมันก็ต้องมีการสึกกร่อนไปตามสภาพของเงื่อนเวลา
ครับ
นะครับอย่างที่บอกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ปีหมายถึงว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่เอาไปวิ่งหนักๆไม่เอาไปยกของหนัก
ครับ
นะครับภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่า sedentary lifestyle
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผ่าตัดและคาดว่าจะไปเล่นกีฬาก็คงไม่เหมาะนะฮะอาจจะทำอะไรเบาๆพอได้ครับ
ครับ คุณหมอครับเรื่องของอาหารการกินเอง มันมีผลกับเรื่องของตัวกระดูกไหมหลายคนบอกว่าเป็นกระดูกเสื่อมควรต้องทานแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกันไหมคุณหมอ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของกระดูกโปร่งบางนะครับเราก็คงกระตุ้นให้ทานแคลเซียมนะครับเป็นพื้นฐานนะฮะส่วนอาหารอย่างอื่นที่เขา เคลมว่าหรือว่าให้ระวังก็เป็นพวก ชากาแฟหรืออะไรก็ตามหรือน้ำอัดลม
ครับ
นะครับซึ่งมีกรดทำให้การเสื่อมสภาพของแคลเซียมของกระดูกมันมากขึ้นอันนั้นก็อาจจะ ทำให้โอกาสในเกิดภาวะกระดูกโปร่งบางมันง่ายขึ้นนะครับแต่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าไอ้กระดูกโปร่งบางจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคอยเฝ้าดู
ครับ
นะครับเป็นเป็นโรคที่ไม่มีอาการนะฮะถ้ามีเวลาเรามีกลุ่มอายุในผู้หญิงที่ ใกล้ๆหมดประจำเดือนก็ต้องมาเช็คมวลกระดูกโดยใช้เครื่อง เด็กซ่าสแกน
ครับ
นะครับ
ครับอ่ะขอถามอาจารย์ชาญวิทย์กับอาจารย์กิติภูมิว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะมีแนวทางในการป้องกันตัวเองยังไงนะครับ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนะครับ จากกระดูกและข้อบ้างฮะ
สำหรับในเรื่องของกระดูกสันหลังนะครับ
ครับ
ก็คือก็คงเหมือนคล้ายๆของที่อาจารย์สุชาติได้ได้พูดมา ก็คือเบื้องต้นก็ต้องอาจจะต้องปรับกิจวัตรของตัวเองก่อน สมมุติว่าเราเราทำงานออฟฟิศเราใช้คอมทั้งวัน
ครับ
มีอาการปวดคอบ่าไหล่เราก็อาจจะต้องปรับกิจวัตรเราอาจจะหลีกเลี่ยงการใช้คอมไม่ได้ เราก็อาจจะต้อง เปลี่ยนอิริยาบถบ่อยหน่อย หรือว่าอาจจะต้อง ลด จำนวนชั่วโมงในการทำงานที่
ครับ
ที่ซ้ำๆเดิมๆลดลงอะไรประมาณนั้นก็จะช่วยเบื้องต้น ก็คือ เพื่อเป็นการป้องกันตัวโรคเนี่ยน่าน่าจะน่าจะดีกว่าที่รอให้โรคเกิดขึ้นแล้วแล้วค่อยมาทำการรักษา
ครับ ครับ คุณหมอกิติภูมินะฮะ
ครับก็สำหรับเรื่อง เอ่อการเล่นกีฬาการ ป้องกันการบาดเจ็บเนี่ยก็ที่สำคัญมันก็เป็นการ warm up ของร่างกาย
ครับ
นะครับ ก็การ warm up เนี่ยมันก็มีการศึกษาอยู่แล้วว่ามันช่วยลดอาการบาดเจ็บได้ ครับแล้วก็การเล่นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะหักโหมมากเกินไปนั่นแหละครับเพื่อป้องกัน
ครับ
overuse injury
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับวันนี้ถือว่าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนครับเริ่มรู้สึกว่ามีอาการผิดปกตินะครับ ปวดกระดูกปวดข้อต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะมาขอคำแนะนำจากทางคุณหมอได้นะครับ มาที่ศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลหัวเฉียวก็ได้นะครับ วันนี้ครับต้องลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ